สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้มจืดแครอทฟักนะคะเห็ดนะคะ กับหมูสับนะคะ อันนี้เราต้มแล้วนะคะ ก็มีนะคะ เครื่องปรุงรสมีแครอทมีฟักนะคะ มีต้นหอมมีเห็ดนะคะ ต้มจืดนะคะ นี่ค่ะกำลังเดือดอยู่จ้า ค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเสร็จ มีหมูสับนะคะ ก็เป็นเมนู ง่ายๆ เมนูสั้นๆนะคะ ค่ะ ก็มีนะคะ ก็มี แครอทนะคะ รัก หมูสับนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กินเป็นเมเป็นเมนูแนะนำคลิปนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ อันนี้เราก็ เสร็จแล้วนะคะ เราต้มนะคะ เราก็ใส่ แล้วไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ธรรมดานะคะอันนี้เราปิดแก๊สเลยจ้ะ เราเทใส่ถ้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ไปนี่เลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วจ้ะหมูสับนะคะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดหมูสับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ นี่นะคะ ร้อนความร้อนของเขาก็ร้อนมากเนาะ ร้อนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่ความสุขนะคะด้วยเมนูสั้นๆอาหารง่ายๆนะคะ อาหารง่ายๆ กินแล้วก็สบายนะคะช่วงเช้านะคะ สดชื่นนะคะโปร่งนะคะ นี่นะคะร้อนๆเลยจ้าร้อนๆเลยจ้าต้มจืดนี่ใครๆก็กินนะคะกับข้าวนะคะ ร้อนๆหรือข้าวอุ่นๆไม่ต้องร้อนก็ได้นะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ